สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมปังค่ะ วันนี้เป็นเรซินโรลค่ะ เรซิ่นโรลเนี่ยมันจะเป็นขนมปังที่มันจะเป็นม้วนๆม้วนๆเกลียวๆอะค่ะ แล้วก็ข้างในจะมีเอ่อมีเรซินมีลูกเกดค่ะ แล้วมันก็จะมีตัวซินนามอนด้วย หรือว่าบางคนก็เรียกว่าซินนามอนโรลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมของเรซิ่นโรลจาดีวันนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าส่วนผสมเราจะมีอะไรบ้าง เราเริ่มที่ตัวแรกเลย ตัวสำคัญสุดเรามี soft bread ค่ะอันนี้จะดีหมักแล้วก็ขึ้นฟูไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากรู้วิธีทำตัวนี้นะคะ เข้าไปชมในเว็บไซต์ของเราได้ค่ะเอ่อตัวนี้ชื่อ soft bread ค่ะใน FoodTravel มีตัวนี้วิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมมีทั้งหมดเลย แล้วก็มาดูด้านในกันเราจะใส่เป็นเรซินเป็นลูกเกดสีดำๆอันนี้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบละเอียดนะคะ มันจะมีน้ำตาลทรายแดงแบบละเอียดกับแบบเป็นเม็ดๆที่มันจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ปนกันอยู่ ถ้าใช้แบบนั้นก็ร่อนๆด้วยนะคะ ให้ชิ้นใหญ่ออกไป แล้วก็มาที่ตัวต่อไปเลยนี่อันนี้เป็นซินนามอนผงค่ะ อันนี้เป็นเหล้าลำค่ะ แล้วก็ สองตัวนี้จะเป็นหน้าที่ด้านบนเอาไว้ราดราดด้านหน้าค่ะ จะมีไอซิ่งแล้วก็มีน้ำเปล่าสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรื่องสำหรับอัตราส่วนนะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ว่าเราเริ่มต้นการทำเรซิ่นโรลกันยังไงค่ะ ค่ะเรามาเริ่มวิธีการทำขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือการทำแป้ง เราทำตัวลูกเกดก่อนค่ะ กับเหล้าลำราดลงไปทั้งหมดเลย อย่างนี้แล้วก็พักเขาทิ้งไว้ค่ะ จะดีจะเอาไปพักทิ้งไว้ แล้วก็มาเริ่มลงมือทำแป้งได้เลย อันนี้ก็ที่แรปทิ้งไว้อะค่ะ แล้วก็เปิดออก แล้วก็มือต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้งขนมปังชนิดเดียวกับที่ทำ แล้วก็จะเอามือโดนแป้งไว้ แล้วก็มาโรยในนี้นิดหนึ่งด้วยค่ะ ที่โต๊ะด้วยนะคะ นิดนึงเดี๋ยวเขาจะติดทุกที่เลย นี่ถ้าตามที่โรงเรียนเขาจะโปรยอย่างนี้แต่จะเละเทะมาก อย่างนี้คือวิธีถูกต้องแต่พื้นที่เราน้อย เราเป็นอย่างนี้ละกัน แล้วก็คว่ำเขาลงเลยค่ะ อันนี้ค่ะคือขนมปังที่มันขึ้นฟูแล้ว ถ้าปั้นออกมาจริงๆเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ ตอนนี้มันจะมีอากาศเป็น ซี โอ ทู อยู่ในนี้ แล้วก็ ลงไปเลย เนี่ยค่ะ อากาศมันจะออกไป เราจะแบ่งใช้ทีละครึ่งก่อนเพราะว่า มันจะถนัดกว่า ปั้นทีละครึ่ง เก็บเขาทิ้งไว้ ครอบไว้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่โดนอากาศเราแข็ง อืม เรามาเริ่มทำก้อนนี้กันก่อนเลย ลงแป้งเขาจะได้ไม่ติด แต่นี่เขาก็โอเคแล้วล่ะ ก้อนแป้งไม่ติดละ เรซินโรลเริ่มต้นด้วยที่เราต้องนวดคลึงแป้งออกให้เป็นแผ่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนวดคลึงแป้งเขาให้มันเป็นแผ่นๆ ถ้าสมมติว่าใครทำแล้วมันติดโต๊ะนะคะ เอามารวมกันใหม่ แล้วก็เอามาทำ เอามาคลึงใหม่ งานออกมาจะสวยกว่าค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ใกล้ได้แล้ว เขาไม่ติดโต๊ะสักที เนี่ยค่ะ ความหนาก็คือมองแล้วก็ไม่ทะลุถึงพื้นด้านล่าง ถ้าเป็นตรงนี้จะบางไปนิดนึง แล้วก็เอาแป้งมารวมๆให้เขาหน่อย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามาดูกัน คือวิธีการทำเนี่ย ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจะดีกว่าทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดแป้งตรงที่ไม่สวยออกได้ แล้วก็เอาแป้งอันนี้ค่ะ ไปใช้กับอีกครึ่งหนึ่งที่เราเตรียมเอาไว้ได้ ตัดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ ตอนทำออกมาเรซินโรลจะได้สวยๆ โอเค ตอนนี้ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว เรามาเริ่มวิธีกันสนุกสนุกกันดีกว่า เราจะมีเรซินเมื่อกี้ค่ะที่เราใส่ลำเอาไว้ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงกับซินนามอน เดี๋ยวเราจะมาใส่สามตัวนี้ลงไป ก่อนอื่นเราจะใส่ตัวน้ำตาลทรายแดงลงไปก่อน ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยอะค่ะ ลงให้ทั่วๆเลย ตรงขอบๆด้วย ให้ทั่วๆ แล้วพอลงไปแล้วนะคะ อย่าทำเอามือมาเกลี่ยๆนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นติดเป็นก้อนๆ ทำให้ดูได้ อันนี้คืออย่าทำนะ เนี่ย มันจะกลายเป็นแบบติดๆก้อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าทำ มันจะกลายเป็นแป้งที่แบบไม่ค่อยดี เลยโรยไปให้เขาเข้ากัน แล้วก็ลงต่อด้วยซินนามอนค่ะ ซินนามอนอันนี้ค่ะ คือใส่แล้วแต่บางคนชอบกินแรงก็ใส่เยอะ บางคนชอบกินแบบแค่นิดเดียวก็ใส่น้อย โรยๆให้ทั่วๆเหมือนกัน เดี๋ยวบางชิ้นจะได้ไม่ได้ เดี๋ยวกลิ่นไม่เท่ากัน แต่ดีชอบเยอะๆ ชอบซินนามอนหอมๆ โอเค ทั่วแหละ แล้วก็มาที่ตัวลูกเกดกันต่อ ให้ทั่วเลย กลิ่นลำหอมมาก เขาจะฉ่ำๆกว่าลูกเกดธรรมดาที่ซื้อตามตลาด ซื้อตามตลาดเขาจะยังไม่ฉ่ำใช่ไหมคะ พอมาใส่ลำแล้วเดี๋ยวเขาจะฉ่ำ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอโรยออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโรยกันยังไงค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ใส่ลูกเกดไว้เต็มหมดแล้วเราจะใส่เยอะหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าใส่เยอะความหวานก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะลูกเกดก็หวานเนาะแล้วก็เราจะมาวิธีการโรลกัน ขอแป้งเอาไว้ตรงหัวหัวนิดนึงเพราะว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้เดี๋ยวจะติดมือแล้วก็มือโดนแป้งเหมือนเดิมค่ะ พับล็อตแรกเข้ามาก่อน ปึ๊บ เนี่ยค่ะหลังจากนี้ก็หมุนหมุนเข้าไปเรื่อยๆ ตรงไหนลูกเกดเยอะก็เปลี่ยนที่ แล้วก็หมุนเข้าไป เทคนิคของตัวนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราหมุนแน่นตอนนี้จะสวยแต่ว่าพออบออกมามันจะ พองแล้วก็ปิดขึ้นตรงกลางกลายเป็นภูเขาไฟอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องหลวมแต่อย่าหลวมมากอีกถ้าหลวมมากมันก็จะหลุดคลายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพอดีพอดีมือค่ะถ้าแน่นเกินแบบดึงหมุนแน่นๆจะสวยตอนนี้แต่มันจะลำบากในภายหลัง ก็หมุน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 เข้าไป แล้วก็ดูว่าตรงไหนถ้าลูกเกดน้อยก็เพิ่มได้ค่ะ เข้าไปเรื่อยๆ อืมจะหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ขยับเขาขึ้นมาให้ตรงที่ตัดง่ายๆหน่อย เอาแป้งลงไว้จะได้ไม่ติดโต๊ะ หยิบเขาค่อยๆขยับปึ๊บ คราวนี้เราก็มาปรับไซส์ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่ากันมากแล้วก็ใช้มือกดๆปรับไซส์ ให้ทั้งชิ้นเท่ากันเพราะว่าตอนเราจับตั้งตั้งตั้งแล้วอบเนี่ยถ้าเท่ากันออกมาแล้วจะสวย แล้วก็กดๆให้เขาเท่ากันทั้งชิ้นแต่ตอนนี้ค่ะเขาจะไม่ติดมือละ ปึ๊บขาเล็งหน่อย ตรงนี้เตี้ยกว่าตรงอื่นนิดนึง ได้แล้วเรามาดูวิธีการตัดกันดีกว่าวิธีการตัดเรซินโรลกลางไหม ได้แหละตรงนี้แหละ วิธีการตัดก็คือเราจะตัดหัวกับตัดท้ายเขาออกไปก่อนถ้าสมมุติว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องทุกชิ้นจะต้องสวยเท่ากันเพราะหัวกับท้ายเนี่ยมันจะสวยไม่เท่าชิ้นอื่นอยู่แล้ว เราก็เอาไปอบแยกทานเองหรืออะไรก็ได้หรือว่าจะอบรวมก็ได้ค่ะถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำให้แขกอะไรทานเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่าตรงหัวกับตรงท้ายนี่จะเป็นไงด้านนี้ดีกว่าเห็นชัดๆเลยอ้อและอีกอย่างหนึ่งตอนตัดค่ะมันจะมีสองอย่างคือ เราจะใช้ตัวตัดแป้งก็ได้ ลงไปเลยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงคือถ้าลงไปเลยมันง่ายแล้วก็เท่ากันทั้งชิ้นแต่แป้งมันจะหนีบติดกันทำให้ฟูออกมาเนี่ยมันจะมีแป้งตรงหนึ่งที่ไม่ฟูเป็นรอยตัดหรืออย่างที่สองก็คือจะยากกว่ากันนิดนึงเราใช้มีดคมๆเงี้ยค่ะแล้วก็คล้ายๆกับตอนหั่นขนมปังหรือว่าหั่นเค้กเราสไลด์เขาปึ๊บมันก็เหมือนการตัดแป้งจะไม่นึบติดกันแต่ว่ามันก็ต้องนิดนึงนะคะต้องไม่ให้เขาเบี้ยวนิดนึงแต่ถ้าเป็นลงไปเลย ไม่เบี้ยวแน่นอน ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าทำชำนาญแล้วเนี่ยใช้มีดสวยกว่าค่ะ ใช้มีดคมๆอะค่ะ จะทำให้ดู อยากดูแบบนึบติดกันไหม ฮึบ ตรงนี้ออก ตรงที่เนี่ยค่ะ ให้ดูว่าแป้งเนี่ยมันจะมาติดกันเป็นชิ้นแล้วมันจะไม่สวย อันนี้เอาไว้ชิมเอง เอาไว้ข้างๆก่อน มาดูวิธีที่ถูกต้อง เอาข้างนี้ออกไปด้วย นิดนึง เราค่อยๆลงมีดเขาจะสวยกว่า แต่อันนี้คือชิ้นที่ไม่สวยนะ เขาจะสวยกว่าเพราะตรงนี้แป้งมันจะไม่หนีบติดกัน แต่ว่าชิ้นนี้ มา เอาหัว เอาท้ายออกเรียบร้อยแล้ว เราจะมาตัดให้ทุกชิ้นมีขนาดเท่ากัน อย่าเริ่มตัดเป็นเหมือนปลาท่องโกะนะคะ ที่แบบป๊อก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  เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเขาเหลือไม่เท่าตัวอื่น เรามาเริ่มจากตรงกลางก่อน แล้วก็มีดก็ต้องโดนแป้งด้วยนิดนึง ทุกชิ้นจะได้เท่ากัน หรือจะมีไม้บรรทัดวัดก็ได้นะ แต่ว่ามันจะช้าก็เท่ากันดี เนี่ยค่ะที่บอกค่อยๆลงเขาลงไป อืม แล้วก็มาแบ่งอีก ถ้าอยากได้ชิ้นสูงก็แบ่งสอง แบ่งสาม แล้วแต่เรา ขอดูก่อนนะ หรือจะแบ่งสี โอเค แบ่งสีได้ ใจเย็นๆ ค่อยๆลงไป จะได้ขนมที่สวยกว่า แล้วก็แบ่ง ตอนแบ่งถ้าอยากจะรู้ว่าเท่ากันหรือเปล่าใช้มีดกดลงไปได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพออบมารอยก็จะไม่มีละ แต่อย่าให้เขาขาดนะคะ ถ้าขาดมีรอยแน่นอน เนี่ยถ้าเป็นมีดคมๆนะปาดปุ๊บก็ขาดแล้ว อืม งั้นค่ะ ก็ตัดนะ สี่ สี่ สอง แปด ทั้งหมดจะได้แปดชิ้น แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตัดเสร็จแล้วเราจะไปเรียงใส่ถาดอะไรกันยังไง ค่ะ ตอนนี้จะดีทำได้เสร็จเซตหนึ่งแล้ว เหลืออีกเซตหนึ่งที่เราต้องทำซ้ำอย่างนี้ค่ะ เหมือนกันเดะเลยอย่างนี้ เดี๋ยวจะดีจะดูวิธีการลงถาดให้ดูแล้วกันนะคะ ก็คือเราจะมีเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ มีความหนาเท่ากับชิ้นเรซินโรลค่ะ ที่เราต้องการอันนี้ หนาประมาณสองนิ้ว แล้วก็เราจะกรุกระดาษ ก็คือถ้าไม่กรุก็ได้ แต่ว่าตอนตัดอ่ะมันจะตัดยาก เพราะอันนี้ถ้ากรุกระดาษเราจะยกออกมาแล้วตัดข้างนอกได้ แต่ดีเคยทำแบบไม่กรุเหมือนกัน มันจะต้องตัดในนี้ แล้วก็มันจะไม่ค่อยสวยต่างกันนิดนึง เพราะนั้นกรุกระดาษจะดีกว่า เป็นกระดาษไข แล้วก็ลงสเปรย์ oil สเปรย์ oil ฉีดให้ห่างๆตัวนะคะ เพราะว่ามีคนทักมา มันจะมีผลต่อคนตั้งครรภ์ค่ะ เขาว่าอย่างนั้นจะดีก็ไม่รู้ ขอบคุณมากค่ะที่บอก ห่างๆตัวนี้แล้วกัน มันเนาะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ผูกไว้รอบขอบด้วยนะคะ ถ้ากูแต่ด้านล่างมันจะยกขึ้นมาลำบาก ผูกขอบด้วยแล้วก็ แล้วก็มาเรียงเขาลงไป วิธีการเรียงก็คือมันจะมีตัวที่เปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรียงให้ติดกันไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเปิดออกมา เริ่มแต่มุมสุดเลย เอาตัวที่จะเปิดอะค่ะ หันหน้าเข้าหากันคล้ายๆแบบดอกไม้ ตรงเนี้ยที่จะเปิด ก็หันหน้าเข้าหาด้านนี้ เพราะฉะนั้นด้านเนี้ยก็จะไม่เปิดละ แล้วก็ตรงที่จะเปิดอีกอันนึงก็ไปหันหน้าเข้าอีกฝั่งหนึ่งไว้ ให้เหมือนเขาล็อกกันเองอะค่ะ ต้องด้านนี้สิ ล็อกกันไว้ แล้วก็ด้านบนเหมือนกัน เดี๋ยวจะดีขึ้นมาทำด้านบนให้ดูก่อนเลย ด้านบนก็จะหันหน้าให้มันล็อกกันไว้อะค่ะ มันจะเป็นดอกไม้นี่ให้ดูว่ามันจะอยู่กันอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเรียงเป็นแถว ห้าคูณห้าก็ได้ ถ้าชอบแบบติดติดกันเลย หรือว่าจะเป็น สี่คูณสี่ก็ได้ เว้นที่ห่างเขาแค่ปิดเดียวพอ เพราะเดี๋ยวพอบานออกมาเนี่ยมันจะเข้ากันหมด ให้ดู แล้วเดี๋ยวจะดีจะทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งรอบเพื่อจะได้เต็มถาด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายตอนเรียงกัน ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงก่อนที่จะดีจะเอาเข้าเตาอบ จะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนอบ เดี๋ยวขอเรียงลงไปแล้วทำอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะดีได้ปั้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จัดลงเรียงพิมพ์ทั้งหมดแล้ว ให้ดูว่าหน้าตาออกมาจะเป็นประมาณนี้ จะดีเปลี่ยนเป็นจัดเป็นสี่คูณสี่แทนค่ะ เพราะว่าชิ้นของเราค่อนข้างใหญ่นิดนึง จะเหลือพื้นที่เป็นช่องๆแค่นิดเดียว เมื่อกี้ถ้าเป็นห้าคูณห้าค่ะ มันจะเยอะเกินไป แล้วก็จะแน่น เดี๋ยวเขาจะเบียดขึ้นมากันเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นสี่คูณสี่ หลังจากนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีการพักแป้งให้เขาขึ้นฟูขึ้นมา เราจะพักเขาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ก็ลองดูก็ได้ค่ะว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าเตาอบค่ะ ยี่สิบห้า นาที อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อะค่ะ แล้วก็ไฟล่างไฟบนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วแล้วออกมาค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะหลังจากเอาออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ให้ดูว่าหน้าตาที่เมื่อกี้เป็นรูๆช่องว่างระหว่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หายไปเรียบร้อยแล้วเพราะขนมปังเขาจะบวมบานเข้ามาก็ไซส์เท่าๆกัน แล้วเรามาว่าทำไมเราถึงต้องกลูกระดาษอันนี้ค่ะ ปึ๊บเดี๋ยวจะดีจะยกออกมาก่อนนะ ถ้ามีผู้ช่วยสักคนหนึ่งจะเจ๋งมาก ขอยกอย่างรวดเร็วแล้วกันนะ เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้แหละค่ะ นี่ออกมาสวยงามมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็โรยหน้าเขา มาดูวิธีการตัดกัน เพื่อนเมื่อกี้ไม่ยกขึ้นเขียงมาเลย อืม วิธีการตัดก็คือเราจะใช้มีดที่เป็นฟันเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ตัดขนมปังจะดีที่สุด แล้วก็ตัดเขา คือเราไม่ได้ออกมาให้เขาเป็นชิ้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 นนะคะ ตัดให้ตรงๆออกมาเลย นี่ออกมาสวยมาก ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปตามไปดูกันว่าหลังจากวางบนตะแกรงทำอะไรกันต่อดี ค่ะ หลังจากที่ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามาดูวิธีการตกแต่งให้เขาสวยงามกันดีกว่า แล้วก็จะมีไอซิ่งกับน้ำเปล่าต้มสุกค่ะ แต่ว่าไม่ร้อนแล้วนะคะ คือน้ำสุกสะอาดเฉยๆ แล้วก็ใส่เข้าไปในไอซิ่งเลย เราจะเทด้านบน เรียบร้อยหนึ่งชิ้น ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ขอเวลาไปทำทั้งหมดนี้ให้เสร็จก่อน แล้วไปเสิร์ฟกัน ค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วเรามาเสิร์ฟกันดีกว่า วิธีการเสิร์ฟจะดีอยากจะมีซินนามอนค่ะ แล้วก็มีไอซิ่งนิดนึงเอาไว้โรยหน้า แล้วก็พวกนี้น่ารักมาก จะดีใช้เป็นจานสี่เหลี่ยมขาวค่ะ แล้วก็วางเจ้าตัวซินนามอนลงไปเลย เลือกชิ้นที่น่ารักแต่ก็น่ารักทุกชิ้น อืม ชิ้นไหนดี อยากตะแคงแต่ว่ากลัวเขาจะเสียทรง แล้วก็ชิ้นสุดท้าย อย่างนี้ดีกว่า สามชิ้น ขอเช็ดมือนิดนึง มา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย จานต้องสะอาดสะอาดหน่อย นี่ เราจะมีจะเป็นที่ร่อนก็ได้นะคะ จะดีใช้เป็นที่ร่อนมือแป๊กๆวันนี้ แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งกับกับซินนามอน ปึ๊บ ผสมกันลงไปเลย นี่ แล้วแต่ความชอบค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบเป็นไอซิ่งอย่างเดียวหรือซินนามอนอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากัน สีเขาจะเปลี่ยนค่ะ กลายเป็นสีอย่างเงี้ยแหละ น่ารักน่ารักเหมือนที่เขาขายกันตามห้างอะค่ะ เยี่ยงนี้เลย ก็ตักใส่ที่ป๊อกๆของเรา ถ้าใช้มือแล้วก็โปรยลงไปอะค่ะ ความละเอียดที่เขาออกมาสวยในจานจะไม่เท่ากับ เราใช้ร่อนเอา ก็ใส่จานเลย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซินนามอนโรลค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เข้าไปหาสูตรได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้คนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Little Sweet ก็มีนะคะ ตัวนี้ไปดูได้ค่ะ